สวัสดีค่ะ Babyjolystar นะคะกับ
Pichu ครับเล่นโรมมิ่งให้อีอารีนาครับ
อุ้ยเลิศดาของได้ข่าวมาว่าเล่น Grakk ฉ่ำเลยดึงฉ่ำดึงแม่นมากแบบสุ่มดวง ไหนเล่าสิว่าเล่นยังไง
ก็อย่างแรกก็เล่นเยอะๆครับเล่นใน rank ในธรรมดาในอะไรก็ได้เวลา
อืม
hook อ่ะถ้าเขาเห็นเราใช่ไหมเราก็ไม่ต้องรีบ hook เราแบบปล่อยให้เขาแบบโยกๆไปให้แบบอยู่ในไลน์ที่เดาง่ายขึ้นอ่ะแล้วเราค่อย
อืม อืม
hook เวลาเล่น Grakk เราแบบเป็นตัวที่แบบไม่ชอบโดนโถมครับก็แบบเวลาเขามาห้าเงี้ยแล้วเราคนน้อยกว่าเราก็แบบอย่าไป hook ถ้า hook มาเหมือนแบบ hook เขามาฆ่าทีมเรา
ต้องถอยเนาะ ถ้าให้เดานะเล่น Grakk ก็คืออย่าดึงตัวมั่วซั่วเกินถูกไหม
ใช่อย่าไปดึงแทงเขา
เอออย่าดึงแต่เข้ามาอย่าอย่าดึงตัวซวยเข้ามางั้นเราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเออ
<laughs> ที่ผายเข้ามาแล้ว ใช่ใช่
<laughs> แล้วจากข่าวแวดวงเกมเมอร์เนี่ยสะเทือนเลยกับช็อตที่พี่ Pichu ดึงเคนได้ยังไง ดึงทั้งทั้งที่มันยังหายตัวอยู่เลยเคนฝั่งนั้นน่ะเนี่ยมันหายไปอยู่นะเนี่ยแล้วพี่ไปดึงมันโดนมาได้ยังไงอ่ะเวทมนต์มาก
อ่า อ่ะ
ทำไงอ่ะ
<laughs> เอาจริงๆนะช็อตเนี้ยคือแบบเราคลิปหมดแล้วก็แบบจะดึงตัวที่เผลออยู่ในป้อมใช่ไหมแล้วไอเนี่ยมันเดินมาโดนเอง
อ่า อืม ก็คือดวงนะคะ
ใช่มันก็พวกเล่นแก๊ปมันต้องใช้ดวงไง
มันแบบเออมันเหมือนใช้ดวงด้วยแหละเออมันมีอีกช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่งพี่จะโดนได้ยังไง
ใช่
เออเนี่ยรู้ได้ไงเขาอยู่ตรงหิน
อันนี้มันก็แบทมันขึ้นปี๊บๆใช่ไหมก็
อืม
ก็เดาเลยเราก็เล่นแบทเป็นใช่ไหมเราก็คิดว่าแบทมันก็น่าจะเดินประมาณนั้นก็ฮุกไปมันก็ดวงด้วยส่วนหนึ่ง
อืม อืม ดวงเก้าสิบเซนห้าแล้วก็ทักษะห้าเนาะ
หนึ่งนะคนทักษะ
โอเค โอเคเนี่ยได้ความรู้จากพี่ Pichu เยอะแยะเลยเนาะเกี่ยวกับ Grakk เนี่ยแล้วพี่รู้ยังว่าเดี๋ยว Grakk เขาก็จะมี skin ใหม่แล้วนะ
เพิ่งรู้เลยเนาะ
ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย skin Grakk หม้อหุงข้าวไง
เข้า
<laughs> เนี่ยเหมือนหม้อหุงข้าวไหมโอ้โหทำไมจะไม่เหมือนดูดิสี่กุมภานี้รับฟรี skin Grakk ใหม่ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะจ๊ะ เข้าเกมเลยค่ะ เย้